โอ๊ย ข่อยละเบื่อซุมันคนนอน้อยๆเด้ขนาดนอใหญ่ๆของข่อยขาวๆข่อยก็ยังบ่เว้า
โอ้ยอีนอขาว
เอ๊ะ
มา
เอากูกับไม้นี่เด้
ป้าคืองามสว่างจัง
เอา
เนี่ย เฮ้ยพี่
อ้าว เอากูมาเบิ่งหน่อไม้กูเนาะย่านคนมาลักเด้
โอ้
โอ้ยนอนน้อยๆพอสิอยากรักเด้
เบิ่งนอพวกข่อยแหม่บักใหญ่
อู้ขี้โม้อีกอยู่ใส่ล่ะ
เอากี่โมจังไดพ่อข่อยเนาะพ่อเฮาน่ะปลูกหน่อไม้น่ะต้นบักใหญ่ๆ
อุ๊ย
แถมหน่อน่ะโตจังซี่มันก็อุปุอยู่แล้วก็
พ่อก็แฮงปลูกบักหลายซุ่มเห็นบ่
คัน โอ้มันก็หลายอยู่แต่มันน้อย
ซ้ำสิกิน
ใช่มัวนอนมึงงาม
ฮะ
แหล่ๆนี่นะ
เล่มันก็แซ่บอยู่เด้อสิบอกให้
น้องกูน่ะทั้งไงทั้งยาวขาวปอบ
อุ๊ย
กินทั้งอิ่มบักหลายมื้อเด้อบอกให้
อยู่ใส่ล่ะ ขี้โม้
ขี้โม้เจ้ มึงอยากเบิ่งใช่ปะ
กูบ่อยากเห็นดอก
โอ้ยอย่าสุคุยหลายเถาะไปเบิ่งนอข่อยหุ่น ใหญ่ ขาว ขนก็บ่มีเพราะว่าข่อยลูบออกเบิดแล้ว
นอยังบ่มีคนสะอาดปานนั้นเพราะว่าหนอ
โอ้ยก็สะอาดแล้วนะคนมันน่ะมักสะอาดเปื้อนๆจังซี่น่ะไผสิกินกินบ่ได้จังซี่น่ะ
อุ้ย มาบอกให้อีแห้งเอ้ยแห้งหุบใส่เลย ต้องเป็นตอนซ้ำนี่นึงว่ะจะจ้อยได้แห้งๆแบบนี้น่ะ
โอ้ยคนมันน่ะจอยแต่ว่าหนอหั่นน่ะมันใหญ่ คนมันน้อยแต่ว่ามันใหญ่แต่ว่าอันคนบางคนหั่นน่ะบางเทื่อสิใหญ่แต่คนแต่หนอหั่นน่ะ
ฉี่ รอมา
นี่
อุ้ยของกูกะน้อยแต่ว่ามันแซ่บเด้ล่ะ
เนี่ยเสร็จบัวเป็นเละๆดำๆเลยเนาะ
โอ้ย เล่ดำมันกะ
แล้วก็สั้นพอมันบ่
อ่อนอยู่ใดล่ะ อุ้ยแตงโมมึงอยากคุยหลาย นอของกูบักใหญ่
ใส่
ดี
พี่
แหล่
แลกันแล
แล้วก็สั้นเนี่ยเอ๊ะ
สั่นก็สั่นน้อยก็น้อย
มันสิแซ่บแล้วเนาะ
แม่บ่แซ่บคือของเฮาดอก
แซ่บหมดเลย
โอ้ยเล่ดำมันก็ลองให้พวมึงลองติ
ฮะ ให้ผัวลองกินอ่ะ
กินหน่อไม้กูนี่แหละ
หน่อไม้
เออ
คิดว่าหน่อมึง
โอ๊ย ข่อยละเบื่อซุมันคนนอน้อยๆเด้ขนาดนอใหญ่ๆของข่อยขาวๆข่อยก็ยังบ่เว้า
โอ้ยอีนอขาว
เอ๊ะ โอ้ยหน่อมึงแหงดำบ่ดำแลบ่เลนะ
โอ้ยมากลางมาว่าของกูของมึงเนี่ยทั้งแหล่ทั้งสั่น
คือคน
โอ้
ทั้งเฮวบ่เป็นตาอยาก
ยเศร้าเถียงเศร้าเถียงเศร้าเถียงมาเบิ่งนอข่อยนี่แหน่แฮงใหญ่กว่าหมู่ โอ๊ย กูสั่งซุมหน่อน้อยเด้
เอาแต่ของตัวเองดีนะ
มึงก็คือกันแหมแห้งแหลกก็ของกูเอง
อยากเห็นบ่กันอีหยัง
กูเอง
นอกกู
มันว่าของข่อยน้อยมันข่อยแหล่แหมน้อข่อยแหม เฒ่ามึงนึกสูงมาอ่านว่าน้อข่อยน้อยแหมเจ้าก็เบิ่งน้อยๆอยู่วะ
เออพอเสียว กูก็บ่ยอมคือกันเขาว่านอกกูน้อย
น้อยทั้งแหล่แล้วของมึงน่ะ
โอ๊ยไอ้เคยข่อยก็บ่ยอมคือกันของข่อยน่ะบ่ได้น้อยเด้อ
เอาเบิ่งด้วยมันน้อยเนี่ย
อีหยังเว้าเรื่องหยังกันเกาะ
เขาว่าสองตัวว่าน้อข่อยน้อยแล้วใช่ไหมของข่อยแหล่อยู่วะ น้อข่อยงามจะตายนี่แหม
ของข่อยน้อยอยู่หวะไอ้เคย
เออ บ่
เออ
ยาวโคตรโลดอยู่เคยกินแล้ว
นั่นน่ะ
นอหานอย
ไอ้เคย เขาก็สองคนนี่น่ะว่าน้อข่อยน่ะน้อยทั้งน้อยทั้งแหลม
เออ
มันน้อยอยู่บ่
พอเสียว
ฮะ
สองคนเนี่ยว่าของเฮานี่นะทั้งน้อยทั้งดำว่าซั่น
ทั้งน้อยทั้งดำ อันนี้ทั้งน้อยทั้งแหลม
เออ
แม่น
นี่เด้
เขาว่าข่อยเหี่ยวซั่นน้อข่อยเหี่ยวน้อข่อยเหี่ยวอยู่บ่ เบิ่งดู
มันก็ไปตามกาลเวลามันล่ะ
โอ้ย
อันนี้ใหญ่ขาว เคยกินมาแล้ว
มึงเคยกินยัง ฮะ
กินหน่อ
น้อยัง
ไม้
เซ็ง
โอ้ยอย่าเถียงกัน มันน้อยมันก็คนนั่นละ
โอ้
โอ้
ย
ย